สวัสดีครับ ผมเอกจากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องมาแนวฟอร์ดของผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับ อีกเช่นเคยครับ ก็นำรถดีๆ มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ รถที่นำมาให้ดูนั่นคือ XLT เกียร์ออโต้คันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ คันสีขาวตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงก็ให้แรงบิดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผม มีโช้คอัพค้ำฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เปิดฝากระโปรงได้ง่ายและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โช้คอัพค้ำฝากระโปรงตัวนี้นะครับ มีมาให้ในทุกรุ่นของ Ford เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อ Ford รุ่นใดก็ตาม และจะสังเกตนะครับว่าทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องเครื่องจะถูกยกสูงขึ้นมาทั้งหมดนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนี้นะครับ ด้วยข้อดีของการที่ยกสูงขึ้นมาแบบนี้ทำให้เราสามารถขับลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของแต่งที่ตกแต่งเข้าไปให้บ้างนะครับผม XLT นะครับ ปกติหน้าตานี้นะฮะ หน้าตาเดิมๆของ XLT เป็นแบบนี้ฮะ เป็นแบบนี้ อ่ะ ดูนะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ กันชนหน้าแบบนี้นะครับ และดูพอเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามา เป็นแบบนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ กระจังหน้าก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะครับ มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้แบบนี้นะครับ ไฟเนี่ยมันจะมีสองสีนะ มีสีส้มกับสีขาวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าอยากได้เป็นสีไหน แล้วตัวกันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเราถอดของเก่าออกเลยนะครับ เราใส่เป็นของใหม่เข้าไป ชุดนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider อีกอย่างหนึ่งถัดมานะครับนี่คือชุดของไฟหน้าครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ เดิมๆจะไม่มี Daytime Running Light นะครับ แต่เราทำการตกแต่ง Daytime Running Light เข้าไปให้นะครับผม แล้วก็ไฟคีบ สาม คีบมาแต่งแบบนี้นะครับ นี่เวลาเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟวงแหวนตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าไฟวงแหวนขึ้นแล้วเป็นยังไงนะครับมีไฟกลมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นสีแดงนะครับ เป็น iDevil แบบนี้นะครับ ก็สวยงามดุดันมากๆเลย มาดูในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ สกู๊ปฝากระโปรงเนี่ย จะเห็นแต่ละคลิปเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีทรงเตี้ยก็มีทรงสูงก็มี อันนี้เป็นทรงเตี้ยนะ ทรงสูงก็มีและเป็นแบบมีรูปม้ารูปแรดนะครับ แบบนั้นก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบเตี้ยนะครับ มันก็จะบังทัศนวิสัยในการขับขี่ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็เพิ่มความสวยให้กับตัวรถได้เป็นอย่างมากเลย ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ไล่มานะฮะ ซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตัวแม็กยางนะครับซุ้มล้อก่อนเลยนะครับเป็นขนาดหกนิ้วนะครับ เป็นแบบไม่มีหมุดนะครับผมแล้วก็แม็กยางนะครับยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กลายดอกไม้แบบนี้ขนาด สิบแปด นิ้ว สวยๆ งามๆเลยครับ ถัดมาอีกนะครับรุ่นนี้นะครับตัวครอบกระจกนะครับหรือว่าตัวมือจับเนี่ยจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องครอบเนอะถ้าเกิดเป็นชอบสีดำอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่เป็นเบ้ารองมือแบบนี้ไปให้นะครับเป็นเบ้ารองมือแบบกระชับนะครับแล้วก็เข้ารูปติดกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับพร้อมกับราวหลังคาเราก็ติดให้ แต่ราวหลังคาตัวนี้นะครับติดเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับติดไว้เพื่อประดับเฉยๆไม่ได้ติดไว้เพื่อใช้งานนะครับถ้าใช้งานจริงเนี่ยต้องใช้เป็นรุ่น Wildtrak ที่ตัวนั้นเนี่ยจะติดตั้งมาจากโรงงานและสามารถรองรับน้ำหนักได้จริงๆแต่ตัวนี้ย้ำอีกครั้งนะครับติดไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆเท่านั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ติดตั้งเข้าไปนะครับเพิ่มเติมเป็นของแต่งนะครับนี่คือ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับพร้อมกับตะแกรงเหล็กของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับด้านบนก็สามารถใส่ของรองรับน้ำหนักได้ นะครับผมใส่ของได้จริงๆเลย ไฟท้ายนี่ไฟท้ายเราก็เปลี่ยนให้นะครับไฟท้ายเดิมๆก็ของ Ford ก็มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ การที่มีไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับข้อดีของเขาก็คือทัศนวิสัยของรถคันหลังนะครับจะมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเราก็เพิ่มความสวยงามความดุดันเข้าไปอีกเป็นแบบนี้ฮะเป็นไฟตัว C แบบนี้รูปตัว C แบบนี้เลยอ๋อแล้วก็ลืมบอกนิดนึง roll bar เหล็กอันนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับบริเวณหัวเก๋งตรงนั้นนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูทีก็แล้วกัน ถัดมานะครับกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ครับ จะสังเกตว่ากันชนตัวนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือมีไฟถอยตรงนี้นะครับมีห่วงโอเมก้าลากจูงนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับต่อตัวหัวบอลไว้สำหรับลากจูงให้ด้วยนะครับตัวนี้มีไฟส่องป้ายทะเบียนเรียบร้อยนะครับและ เอ็กซ์ แอล ที นะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนกันชนเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ย้ายมาใส่ตัวใหม่นะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับทั้งสี่จุด และเดิมๆของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับมันจะไม่มีกล้องมองหลังนะครับ นี่เราก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปนะครับเป็นแบบ Wildtrak เลยนะครับตัวนี้กล้องมองหลังภาพก็จะขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับผม ก่อนเข้าไปดูภายในตัวรถนะครับผมก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของกุญแจนะครับกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจ Immobilizer นะครับเป็นกุญแจชิปที่ว่าถ้าเกิดใครเขาเก็บกุญแจของลูกค้าได้นะครับเอาไปปั๊ม แล้วเอามาเสียบตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะต้องมีการอ่านชิปที่ตรงกันระหว่างตัวกุญแจกับตัวรถ แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราปลดล็อกทีนึงเนี่ยจะตั้งไว้ว่าให้เปิดแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียว หรือจะให้เปิดทั้งหมดเลย อันนี้สามารถตั้งค่าได้ด้วย วิธีการตั้งค่านะครับ ก็กด สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยกดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวดูของเดิมก่อนแล้วกันว่าตั้งค่าไว้ยังไง พอกดปลดล็อกนะครับ ก็จะเปิดทั้งหมดเลย นะครับผม อันนี้คือค่าโรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าอยากจะให้มัน safe หน่อยนะครับ อยากจะให้เปิดแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวก็เหมือนเดิมนะครับ กด สอง ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ จนไฟตรงนี้กระพริบ โอเคกระพริบแล้วนะครับ นี้ผมลองดูปลดล็อกหนึ่งทีนะครับ จะเปิดแค่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะล็อกเอาไว้ อันนี้ก็คือ safety อีกหนึ่งชั้นนะครับของทาง Ford ที่มีมาให้นะครับผม ตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าออโต้ สามารถปรับได้เป็นออโต้เนาะนะครับ อันนี้คือปิดไฟนะ อันนี้คือไฟหรี่ อันนี้คือเปิดไฟธรรมดา แล้วก็อันนี้คือไฟออโต้ ความสว่างของหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอตัวเรือนไมล์หรือว่าหน้าจอตรงกลางนะครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับความสว่างได้นะครับ ก็คือเราปรับจากปุ่มตรงนี้นะครับ กดบวกก็คือไฟตรงนี้หน้าจอกับ เรือนไมล์กับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะสว่างขึ้น แต่ถ้ากดหรี่นะครับ ก็จะลดลงทั้ง สอง อัน ไม่ได้ลดอันใดอันหนึ่งนะครับ ก็คือปรับก็คือจะเป็นการปรับคู่กันไปเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก นี่ก็จะเป็นไฟตรงหัวกระบะ นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้ปรับกระจกนะครับ อันนี้พับเข้าพับออกเป็นแบบไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้นะครับ ปรับกระจกพับเข้าพับออกเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับตั้งตามปกติเลยอันนี้ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้เช่นเดียวกัน พอเราเลือกเป็นออโต้ปุ๊บ เรามีน้ำฝนนะครับ หยดมาโดนเซนเซอร์ที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ปัดน้ำฝนก็จะทำงานเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับความหน่วงได้ด้วยว่าจะให้หน่วงช้าหน่วงเร็วแค่ไหนนะครับ ก็สามารถปรับตั้งได้ หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัวนี้ในส่วนของ Android เนี่ยก็สามารถต่อ YouTube ฟังเพลงได้อะไรตามปกติเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครไม่สะดวกนะครับในการใช้หน้าจอนะครับ ชอบแบบแมนนวลเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงตรงนี้ได้นะ อันนี้เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะ อันนี้เพิ่มเสียงนะ หรือว่าสั่งการตรงนี้ก็ได้ มีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ ถึง สอง จุดด้วยกัน นะครับ แล้วก็ มีช่อง power outlet ตรงนี้นะครับ สามารถมีอะแดปเตอร์เนี่ยมาต่อเพิ่มอีก หนึ่ง จุดได้เลยนะครับ เกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัติ หก สปีด ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีของการที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ ก็คือเบาสบายควบคุมง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบ Full Diff ด้วย ระบบ Full Diff คืออะไร ระบบ Full Diff คือระบบชดเชยแรงส่ายครับ เวลาที่มีอาการส่ายของล้อหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงคอสะพานนะครับ หรือว่าขับไปแล้วเจอลมตีจากด้านข้างรถแรงๆนะครับ จะมีอาการส่ายของพวงมาลัย ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบชดเชยแรงส่ายตรงนั้นด้วยนะครับทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในส่วนของระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ ระบบป้องกันการเลื่อนไถล ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี หรือระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ทุกอย่างที่พูดมานะครับ ก็มีอยู่ใน เอ็กซ์ แอล ที คันนี้แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ใครสนใจที่เป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สอง เก้า สี่ เจ็ด ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องมาแนวฟอร์ดของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ